สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับ <laughs> ได้ช็อตเด็ดเลย <laughs> สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง YouTube ตองร้อยล้อนะครับ คลิปนี้จะพามาดูเจ้ามิเตอร์ครับมิเตอร์500พลาดท่าแล้วครับนี่ ตะแคงเลยครับนี่ โอ้เอายังไงนี่ แมคโครนี่เดินมาไกลมากแล้วครับ เดินมาจากบ่อเพื่อมาดัน เรามาดูวิธีการช่วยเหลือครับ เขาจะช่วยเหลือยังไงครับ ดินนี่อยู่เต็มกระบะเลยนะ ยังไม่ได้เทดินเลย มาดูว่าเขาจะช่วยเหลือยังไงครับ แต่ดูแล้วน่าจะ ขุดออกหรือเปล่าโอ้ โหโอ้โห โอ้โหสีลมเด้อคนน่ะ โอ้อันตรายมากครับแบบนี้ โอ้พลาดท่าเลย
พลาดเลยเมื่อกี้
<laughs> มันสไลด์ลงเลยเปล่าพี่
สไลด์ลงครับ
โอ้ นี่ครับคนขับบอกสไลด์ลงเลยครับ เครื่องสไลด์380ไหม โอ้ เอายังไงนี่จะ
เดี๋ยวโกยดินลงครับ
อ๋อ
แล้วก็ดัน
โกยดินออกดันตูดเลย โอ้ สุดยอดแล้วคันนี้ ใช่ แรงจัด
แรงจนฝาท้ายหลุดเมื่อวาน
<laughs> แรงจนฝาท้ายหลุด <laughs> ธรรมดาธรรมดาวัยรุ่นเลย <laughs> เสียวแต่มันล่มนี่แหละ ดินฝั่งนู้นมันนี่ด้วยมันไม่แน่นด้วยนะ เดี๋ยวพามาดูอีกฝั่งหนึ่งครับ อาจจะเดินหน้าลงมาครับเดินหน้ามาเพื่อจะ เทครับ ปกติเขาเดินหน้ามาปุ๊บนี่เขาจะมาถอยเทตรงนี้ น้ำลงครับโอ้ ฝั่งนี้นี่มิดเลยครับ แหม ไม่น่าพลาดเลย โอ้ อันตรายมากครับ ฝั่งนี้ดินมันไม่ค่อยแน่นด้วยนะฝั่งเนี้ย <laughs> โอ้จมหนักอยู่ครับ น่าจะได้แล้วแหละ น่าจะดันตูดมาแล้ว เราจะดันได้แล้วมั้ง โอ้มีแท็กเตอร์เล็กด้วยครับเนี่ย <coughs> แท็กเตอร์เล็กค่ายไหนเนี่ยคูมัตสึ ค่ายคูมัตสึครับ โอ้ดันไม่ไปเลยทีเดียว โอ้ ฝั่งนี้มันจมหนักนี่ ล้อหน้าฝั่งซ้ายอ่ะ ล้อหน้าฝั่งซ้ายมันเหมือนขวางอยู่อ่ะ ติดล้อหน้าฝั่งซ้ายนี่ เอายังไงดี ดันไม่ขึ้นแล้วครับ มันติดล้อหน้าฝั่งซ้ายเยอะอยู่นี่ มันจมเลยติดคานเลย
เอาสลิงมา
น่าจะเปลี่ยนแผนครับเอาสลิงดึงข้างหน้าแทนครับ ว่าข้างหลังดันไม่ไปแล้วติดข้างหน้าค้ำคานหน้าแล้วครับนี่ พี่แคทของเราก็เดินมาไกลครับ <laughs> เดินมาจากบ่อเลย เปลี่ยนแผนแล้วครับเอาแมคโฮมาดึงข้างหน้าครับ เอาสลิงมัดเรียบร้อยแล้วครับเนี่ย ดันหลังไม่ไปแล้วก็ต้องดึงหน้าครับ แคท32บีสูตร อ่ะขึ้นแน่นอนครับทีนี้ เอาเลย ขึ้นได้แบบสบายๆเลย หักล้อมาหักล้อมา มีแปะโดดแล้ว ถอยพลาดครับ เอาไม่ใช่ถอยครับเดินหน้าลงมาครับสไลด์ลง นี่ครับ เดินหน้าลงมาเพื่อที่จะถอยมาเทตรงนี้นะครับ พลาดท่ากันจนได้ครับ ขึ้นได้เป็นที่เรียบร้อยครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ